สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ หก เดือนมิถุนายนนะครับ ใครที่ช้อปปิ้งนะคะ วันนี้เขาเรียกว่าอะไร วันที่ หก เดือน หก นะคะ สินค้าหลายอย่างก็ลดราคานั่นเองทุกคนไปช้อปปิ้งกันนะ หลายแพลตฟอร์มเลยนะ แต่ของเรานั้นราคาทองคำของเราวันนี้ขึ้นมาตามเป้าแล้วนะครับ ในที่สุดก็ test ซ้ำที่ สองสามหกสามจุดเก้าหนึ่ง test แล้วเอาไงต่อวันนี้นั่นเองมาดูกัน channel ราคายังเป็นที่เดิมนะคะ ด้านบนคือ สองสามหกสามจุดเก้าหนึ่ง ด้านล่างคือ สองสามหนึ่งสี่จุดหกเก้า นะ และสัญญาณ Red Dot มานะครับ ส่งสัญญาณว่า เออ เริ่มชะลอในการขึ้นนิดหน่อย แต่ดูแรงซื้อสิ แรงซื้อมาค่อนข้างเยอะนะที่ time frame daily นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนกับว่าข่าวมันเล่น เอ้ยไม่ใช่ ตลาดมันเล่นตามข่าวเมื่อคืนหรือเปล่านั่นเองนะคะ ทุกคนก็ช่วงที่ประกาศประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจออกมาก็หลายๆตัวนะครับทำให้สกุลเงินดอลลาร์อ่อนด้วย แล้วก็มีข่าวความรุนแรงในยูเครนด้วยนะคะ ก็คือสหรัฐเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ฝรั่งเศสนะคะ ส่งกองกำลังเข้าไปในยูเครนเพื่อที่จะช่วยรบกับรัสเซียนั่นเองนะคะ น่าจะยกระดับความรุนแรงขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการไฟกันระหว่างนาโต้กับรัสเซียแล้วไม่ใช่แค่ยูเครนกับรัสเซียนะจ๊ะ อะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นราคาทองคำก็กระเตื้องขึ้นได้ระดับหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคน แล้ววันนี้มีโอกาสที่จะปีนต่อสูงกว่านี้ไหม หรือว่ามีโอกาสจะกลับลงมาวิ่งใน Channel Daily นะ โอเค มาดูสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะครับ เมื่อวานเราลุ้นตั้งแต่ให้เขาไป test บริเวณเอ่อ สี่เจ็ดนะ ถึงหกสี่ ก็นี่ test ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ขึ้นมาถึงนี่แล้วจ้ะ เจ็ดสี่ เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้หักหัวลงมาอยู่ใต้หกสามอีกรอบหนึ่ง เอาไงเนี่ย <laughs> อะไรอย่างงี้ โอเค เดี๋ยวบอกให้ แรงซื้อแรงขายนะ แรงซื้อพักตัวนิดหน่อยนะนะ แท่งสี่ชั่วโมงปัจจุบันนะคะ แล้วก็แรงขายเนี่ยเขามาเพราะว่าแรงซื้อตกนะคะ แต่จริงๆของเขายังไม่ได้มาเยอะประมาณนี้นะคะ แรงซื้อมันตกมันก็เลยกลับลงมาประมาณนั้น เพราะฉะนั้น resistance ที่มันทะลุขึ้นไปแล้วมันจะ turn เป็น support อัตโนมัตินะคะ ลงมา test แล้วสำหรับ support นี้ สองสามหกสามจุดเก้าหนึ่ง แล้วก็ทำท่าจะหลุดลงมาเนี่ยไปไหน ส่วนตัวกี้มองว่าเขากำลังจะลงมา test level นี้ของ แอล เอ็ม เอ สองร้อย กับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สองด้าน ตรงนี้ ตรงนี้คือ สองสามห้าหนึ่ง กับ สองสามสี่สี่ นะ ทุกคนแถวนี้เลย ถ้ากลับลงมาได้นะครับ เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าพอ test แนวต้านแล้วย่อตัวนิดนึงเนี่ย ไม่ควรหลุดสองบริเวณนี้เขาถึงจะขึ้นต่อ เห็นภาพเนาะ ก็คือ สองสามห้าหนึ่ง กับ สองสามสี่สี่จุดเก้าหนึ่ง นะคะ แต่ถ้าเขาไม่หลุดบริเวณนี้นะ เขาจะขึ้นต่อ เพราะฉะนั้น resistance นี้มา test อีกรอบหนึ่งได้นะ คือ สองสามหกสาม สองสามเจ็ดสี่ และถ้าขึ้นต่อมากกว่านี้ก็คือมานี่เลยสุดระยะสวิงรายวันวันนี้นะคะ สุดอยู่ที่บริเวณราคา สองสามแปดเจ็ด นะวันนี้นะ และถ้าขึ้นสูงกว่านี้นะคะ ก็ตรงนี้ที่เรารอคอยอยู่ หลายคนรอคอยอยู่จุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยน สองสี่ศูนย์หก นั่นเองนะ แต่ถ้าขึ้นสูงกว่านี้ก็นี่เลย มาลุ้นตรงนี้เลย สองสี่สองเจ็ด กับ สองสี่สามสาม และก็ all time high สองสี่สี่เก้าจุดเก้าหก นั่นเองนะครับ และถ้าเป็นโครงสร้างทางเทคนิคของเขานะคะ ในการกลับตัว เรามองอยู่นานแล้วนะคะว่าราคาเนี่ย <coughs> มันกำลังขึ้นไปสร้างกรอบราคาบน แล้วยิ่งปีน แอล เอ็ม เอ สองร้อย ได้เนี่ย ไปเล็งหาดีกว่าว่ากรอบราคาบนอยู่ตรงไหน ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เล็งมาตั้งแต่ตรงนี้นี่แหละ หกสาม ไปจนถึงรายย่อยที่เราพูดไปแล้ว เจ็ดสี่ ถัดมาคือ เท่าไหร่ แปดเจ็ด สี่ศูนย์หก แล้วก็ สี่สามสาม เอาทีละด่าน แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเล่นรายวันเราก็ดูแค่สุดระยะสวิงรายวันนะครับ แต่มีกรณีอีกอันคือ เขายังติดอยู่ใน channel ของ Daily ถ้าหลุดบริเวณนี้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กับ แอล เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย ก็จะวิ่งลงมาข้างล่างได้นะคะ เพราะว่าโอกาสกลับเทรนของเขาก็มาอยู่ทีเดียวประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น support ใกล้สุดอยู่ตรงไหน ตอนนี้ support ใกล้สุดที่จ่อลงมา test ซ้ำคือ สองสามห้าสี่ ถัดลงมาคือ สองสามสี่สี่ นี่ละจ้า โอเค เห็นภาพนะ <coughs> และถัดลงมาอีกข้างล่างนะคะ สองสามสองห้า แล้วก็ สองสามหนึ่งสี่ นั่นเองนะ แล้วถ้ากลับลงไปข้างล่างวันนี้สุดระยะสวิงรายวันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะคะ สุดอยู่ที่บริเวณราคา สองสี่ ขอโทษ สอง สองเก้าสี่จุดแปดสี่ นะ และต่ำลงไปนั่นอีกคือ สองสองเจ็ดเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นั่นเองนะ โอเค เห็นราคาขึ้นแรงเวลาถอยก็ถอยแรงนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่หลุดระดับสำคัญเนี่ย วันนี้ก็ดูทรงแบบว่าเฮ้ยอยากจะ rebound ตัวสูงขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ติดตามดูสถานการณ์ของราคาดอลลาร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสถานการณ์ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วย ถ้ายกระดับความแรงขึ้นเนี่ยราคาทองพร้อมจะขึ้น แล้ววันนี้ช่วงเย็นนะคะ มีข่าวประกาศดอกเบี้ยของเอ่อ อี ซี บี นะคะ European Central Bank ตัวนี้ก็มีผลต่อสกุลเงินดอลลาร์นะ เพราะว่าสกุลเงินยูโรนะคะ เป็น anti ดอลลาร์นะคะ ถ้ายูโรแข็งจะกดดอลลาร์อ่อน ถ้ายูโรอ่อนจะหนุนให้ดอลลาร์แข็งประมาณนี้ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย